ใช่ไหม สบายดี
อุ้ยโอ้ยใบตองได้แล้วดึงไปแล้ว
ทำไม โอ้ my god
เย้ ข้าวหอมโดนมะนาวสวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นนี่นะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพวกเรากันอีกเช่นเคยนะคะ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ใครไหวจะปิงปอง
อ๋อโอเคอะวันนี้นะเราก็จะมาเล่นนี่เลยนะคะทุกคน challenge เด้งลูกปิงปองลุ้นของรางวัลโอ้โหรางวัลใหญ่ของเราหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็มีห้าสิบ ยี่สิบแต่เดี๋ยวถ้าใครลงสีเหลืองโดนน้ำฉีดหน้าลงสีใสๆต้องกินส้มโอแล้วก็ลงสีเขียวอันแรกต้องกินมะนาวนะทุกคนอะ พร้อมที่จะลุ้นหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วโอน้อยออกได้เลย
น้อยออก
อะวิธีที่เราจะเล่นก็คือให้เด้งลูกปิงปองให้มันเด้งมานะโอเคพร้อมแล้วดีไซน์เริ่มได้ เงี้ยวไม่ได้คนต่อไป ลุ้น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 ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
อะไร เฮ้ยเธอทำร้ายฉันฉันอยากได้เด็ก
รอบสองรอบสองอุ้ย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  ต่อไปใบตองเอ้ยระวังจะโดนโต๊ะ ข้าวหอมก็ไม่ได
ใครได้
้
อุ้ย
รอบที่สามอุ้ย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 
ลองดูแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้มันค้างค้างอยู่เลยลอยอยู่
ใช่ไหม สบายดี
อุ้ยอุ้ย ใบตองได้แล้วดึงไปแล้ว
ทำไม โอ้ my god
ห้าสิบบาท เย้
อยากกินส้มโอ
รอบที่สี่ เงี้ยว เงี้ยวเร็วๆรอบที่สี่แล้วนะรอบที่สี่เงี้ยว โอเคดีไซน์เริ่มได้ ไม่ได้ ไม่ต้อง ข้าวหอมเงี้ยว
เกือบ
เกือบ
อยากเล่นอีก
เกือบข้าวหอม โอ้ อ่ารอบสุดท้ายดีไซน์เด้งได้
เออ
ไม่ได้ ใบตองโอ้ คนสุดท้ายข้าวหอ
ยังไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
ม เย้โดนอะไร
เอาอ่ะ
ข้าวหอมโดนมะนาว
โอ้ยมันเลอะปาก
โอเค นี่นะคะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ challenge เด้งลูกปิงปองลุ้นรับของรางวัลโอ้โหสรุปข้าวหอมได้ห้าสิบบาทนะแล้วก็ใบตองได้ยี่สิบบาทอ้าวดีไซน์โดนน้ำฉีดหน้าเอาไม่ใช่โดนส้มโอ ดีไซน์ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนปะตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วแล้วเราก็จะไปเรียนพิเศษแล้วนะทุกคนเดี๋ยวแม่กุ้งจะไปส่งเขาทั้งสามคนแล้วนะไปเดี๋ยวเจอกัน challenge หน้า challenge สนุกสนุกแบบนี้อีกนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะค บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ต่าง